สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันหนึ่งที่โชคดีนะครับ มีโอกาส ได้มาพักผ่อนที่ เดอะเปียโนรีสอร์ทเขาใหญ่นะครับอำเภอปากช่องนครราชสีมา นะครับ พอดีพา คุณภรรยามานะครับ เป็นวิทยากรอบรมให้กับนิสิตนักศึกษาตาบอดระดับอุดมศึกษานะครับ ก็บรรยากาศ นะครับอันนี้อยู่บน ติดสระว่ายน้ำบนเขานะครับ สวยมากเลยนะครับ ครับอันนี้บรรยากาศภายนอกนะครับอ่านี่ตัว ครับ สุดยอดเลยครับ เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะมี สถานที่ตัวนี้เป็นที่ดูดาวนะครับ สระว่ายน้ำนะครับ อากาศเป็นห้องประชุมสัมมนานะครับฝั่งนี้ นะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลย นะครับสุดยอดสุดยอดสวย โอเคโอเคมากเลย เดอะเปียโนรีสอร์ทนะครับ แต่ไม่ทราบว่าห้องพักคืนเท่าไหร่นะห้องพักก็สวยนะครับมาตรฐาน นะครับใช้ได้ นะครับเดี๋ยวตอนเย็นนอกเข้าห้องนอนเนี่ยจะ โชว์ดูนะครับนี่ครับ บรรยากาศเขาโอเคมากเลยนะครับ ติดกับเทือกเขาใหญ่ สวยครับทิวทัศน์ธรรมชาติมากๆแบบลานสะอาด โล่ง
ตาบอดก็ย่างล่ะ
ค่ะแม่
อ้อมก็สร้างมัน
อืม
พอได้ย่าง
อู้จะเบิ่งเด้อ
ทางลาน
ได้ออกกำลังกาย
จะเบิ่งเด้อ
เนี่ยสวยสวยสวย
มันเป็นแบบนี้มันสิโอเอ็มบางอย่างคักแต่ยังมื้อเช้านี่
เอาอย่างว่าครับ
บักคักเลยแล้วแม่
ว้าย
คนตาบอดหนูก็ยังบักคักเลยนี่หนูค่ะ
แม่ยัง
นี่ครับ
เลยบอกได้หน่อยว่า
นะครับมีทางลงมีเรือถีบไปเล่นด้วยนะครับมีสระบัวแดงนะครับเต็มเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้แดดไม่ออกไม่บานนะครับ ดูนะครับโอ้โหมีเรือที่ ครับนี่ครับเป็นห้องพักยาวสิบยี่สิบห้องยาวไปนู่นนะ ไปนู่นเลยนะครับมีสองฝั่งบ้านพัก ใช่ไหมมีบ้านพักเดียวด้วยไหมหลังเล็กๆครับ
บักม่วงหรือบักหยองแดงๆนั่นบักม่วงต้องไปเก็บมากินน่ะ
โอ้ยเขาดีครับ นี่ที่คนสวนเพิ่นอยู่เฝ้าอยู่นะ
แต่หน่วยใหญ่ๆว้าผู้การหน่วยละกิโลพุ่นน่ะนี่หนึ่งกิโลกว่าพุ่นละ
หน่วยบักต้นๆอยู่พุ่นนะ เนี่ย <laughs> มะม่วงลูกใหญ่มาก
หน่วยละกิโลกว่าแก้มแดง
ครับ
แก้มสีแดง
ลูกละกิโล ลูกมันเริ่ม เอาไว้แขกดูแม่เอาไว้แขกดู มันบ่มีเต็มต้นอยู่แม่
โอ้ยมึงอยู่นี่ละเบิ่งดาว
<laughs> อันที่ครับ ต้นหางนกยูงสีแดงสวย ต้นขนุนบรรยากาศ ฝั่งนี้ก็มีห้องประชุมนะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นให้เราฟังนี่
อืม
ดีแล้วล่ะให้ฟัง
นะฝั่งบ้านพัก อื้อหือบัวแดงบัวแดง
มื้ออื่นก่อนทั้งสิเมื่อเราก็ถ่ายรูปสวยเลย
ผมว่าช่วงพระอาทิตย์ขึ้นแสงกำลังขึ้นนี่ถ่ายรูปสวยเลย เพราะเมื่อกี้เขาถ่ายตรงนี้มันแสงบ่ค่อยได้ได้ออกมืด
สองคนบ่
แนวห้องพัก ห้องนี้
มาครบสองคน
อื้อหือนี่ผมพักของ
โอ้มันยาวไปเลยเนาะ
กับ ยาวไปเลยครับเดี๋ยวแม่ผมพาไปเบิ่งห้องพักข้างใน
น่าจะซื้อ
ครับผม
เอาถ้าแม่ไปเบิ่งก็งามอยู่ล่ะ
ครับ มีหลายพัง เนี่ยผมพาไปเบิ่งห้องพัก
ก็งาม
ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับบรรยากาศตอนเช้า
มันได้ยินเสียง
ที่เดอะเปียโนรีสอร์ทนะครับเขาใหญ่ นะครับบัวแดง บานสวยเลยนะครับช่วงเช้าเมื่อวานมาตอนเย็นมันเหมือนฝนตก นะครับก็เลยไม่เห็นบัวบานเช้านี้มาเริ่มมีแสง นะครับบัวบานเต็มนะครับนี่เป็นห้องพักนะครับ หาพักโซนนี้เป็นเหมือนห้องแถวยาวนะครับแต่ข้างใน อุปกรณ์โอเคมากเลยนะครับไม่ได้รีวิวดูในห้องให้แล้วก็มีโซนบ้านพักเป็นหลังเป็นหลังนะครับก็อีกราคาหนึ่ง ครับ บรรยากาศต่อไป ตอนเช้าเช้านะครับ บรรยากาศดีแสงได้นะครับ อือหือ ต้องไปถ่ายตรงมุมสระว่ายน้ำน่าจะโอเคมากเลย ครับอือหือสุดยอด ครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ของครูแอด ครับ กับคุณนายนะครับ เตรียมตัวไปเป็นวิทยากรเช้านี้นะครับ นะครับบรรยากาศ นี่ครับบึงบัวนะครับบึงบัว บัวแดงบัวแดงนะครับ ครับก็เป็นสะพานที่เชื่อมต่อบ้านพักกับ ห้องประชุมห้องอาหารนะครับ สะพานยาวพอได้ อ่าใครสนใจนะครับ มาเที่ยวเขาใหญ่กันได้ที่พักเยอะแยะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเผื่อสนใจนะครับที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ห้องพักก็โอเคนะครับแอร์เย็นดีนะครับ อ่า